ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขมารับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จังหวัดสระบุรีจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แบบแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมณหอประชุมโรงเรียนเทศบาลสิบอนุบาลเทศบาลเมืองสระบุรี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเข้าร่วมพิธีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวังให้แก่วัดสถานศึกษาเรือนจำสถานพินิจและประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศจังหวัดละ สองแสน แผ่นโดยให้กระทรวงมหาดไทยส่งมอบแผ่นธรรมนาวาวังให้ทุกจังหวัดเพื่อดำเนินการมอบให้แก่วัดสถานศึกษาเรือนจำสถานพินิจและประชาชนทุกจังหวัด นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีหัวหน้าส่วนงานราชการและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดชุมชนริมแม่น้ำคูคลองถนนพื้นที่สาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบวันฉัตรมงคลสี่พฤษภาคมณบริเวณวัดเหวราชวนารามอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันด้านหุ่นยนต์บังคับมือหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติโครงงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และอากาศยานไร้คนขับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมปลูกต้นไม้และกิจกรรมบำรุงรักษาปรับปรุงภูมิทัศน์ต้นไม้ทรงปลูกภายใต้โครงการรวมใจพักรักป่าเพื่อราชันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่สวนพฤกษศาสตร์ผู้แคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธี นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติและกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันดำเนินการจัดโครงการเพื่อเป็นการดำเนินการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อให้ผู้กระทำความผิดของกระทรวงยุติธรรมได้มีโอกาสทำงานสาธารณประโยชน์และบริการสังคม นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day Kick Off จังหวัดสระบุรีณบริเวณลานจอดรถหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ทุกภาคส่วนร่วมกันทำความสะอาดบ้านเรือนห้างร้านอาคารสถานที่ทำการเพื่อให้ทุกพื้นที่มีทัศนียภาพที่สวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยจัดกิจกรรมสัปดาห์รักษาความสะอาดดำเนินการต่อเนื่องระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ของทุกเดือนเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลในปีนี้ นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดสระบุรีสำหรับการจัดการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันพิจารณาโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการและเป็นผลงานของจังหวัดสระบุรี นายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบหมายภารกิจให้ส่วนราชการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสระบุรีณบ้านท่าราบหมู่ที่หกตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้และที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลและอนุญาตการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะม่วงมันหนองแซงสระบุรีร่วมกันพิจารณาหลักเกณฑ์เงื่อนไขและรับรองผลการลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานการผลิตมะม่วงมันหนองแซงสระบุรีของคณะทำงานเพื่อพิจารณาคำขอตรวจสอบควบคุมคุณภาพโดยมีผู้ผ่านการตรวจประเมิน สี่สิบแปด ราย นอกจากนี้นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรียังเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานการผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัดเพื่อพิจารณารับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนภายในจังหวัดสระบุรีให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพิจารณารับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัดอีกด้วย นายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเปิดการฝึกอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมอบรมให้ความรู้ผู้พ้นโทษผู้อยู่ระหว่างคุมประพฤติผู้ผ่านการบำบัดรักษาเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพในรุ่นที่สามโดยนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดผู้ผ่านการคัดกรองและรักษาบำบัดแล้วซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระบุรีในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมแถลงข่าวการจับกุมยาบ้าโดยเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีได้ดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ลำเลียงยาเสพติดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามายังพื้นที่ภาคกลางซึ่งพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีนจำนวนเก้ากระสอบประมาณ สามล้านเจ็ดแสนเม็ด นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะกรรมการตัดสินการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นประธานในการประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกสุดยอดผ้าของจังหวัดสระบุรีตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดซึ่งมีนางจิตตินันท์ชวรินทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมการประชุมซึ่งผ้าที่ได้รับรางวัลชนะเลิศชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสรรหาและเชิดชูเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีโดยมีคณะกรรมการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าร่วมประชุมและร่วมกันพิจารณาสรรหาเด็กและเยาวชนเข้าการประกวดเชิดชูเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดสระบุรีเป็นไปอย่างโปร่งใสและถูกต้องตามกฎหมายโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกกต.จังหวัดสระบุรีพร้อมคณะกรรมการระดับจังหวัดผู้ตรวจการเลือกตั้งบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเลือกระดับจังหวัดและคณะกรรมการเลือกระดับอำเภอและผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าส่วนงานราชการร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดท้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครอบครัวผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต